สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนเพื่อนพี่ๆยามเช้าวันที่ 20 มีนาคม 2566 นะครับ เช้าวันนี้ก็จะพาเพื่อนเพื่อนพี่ๆมาชมดอกผักสาบพันทวายที่ปลูกไว้นะครับ ปีนี้เดือนนี้ตอนนี้ยังออกดอกต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆกันครับ ดูครับ อันนี้ต้นอายุได้ 8 เดือนกว่านะครับ ดูดอกครับนี่นะครับ ติดดอกออกผลเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ดูครับ นี่นะครับ ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับคำว่าทวายคือติดดอกติดผลทั้งปีนะครับ ดูดอกครับ ติดตั้งแต่โคนต้นขึ้นไปเลยนะครับ ดูครับดอกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือดอกผักสาบนะครับ หรือผักอีนูนที่เขาเรียกกันนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่นะครับ ดอกผักสาบนะครับ กำลังติดดอกเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ดูครับ นี่ครับ ดอกเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพืชที่น่าค้นหามามากนะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้นะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้นแม่หลังจากตัดแต่งกิ่งทำสาวแล้วนะครับ ก็จะแตกยอดแบบนี้เต็มเลยนะครับ ดูครับ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ดูยอดครับ นี่ครับ ติดดอกออกผลเต็มเลยนะครับ ดอกเยอะมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้นแม่นะครับ อายุ 7 ปีแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือต้นกำเนิดผักสาบทวายเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ดอกนะครับ ต้นแม่เขานะครับ ยังให้ผลผลิตต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ ดูครับ นี่ครับ ออกดอกเต็มเลยนะครับ นี่ครับ
กินบ่เบิดดอกผู้เดียวกินเบิ่ง
พิกัดอยู่ที่ตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูครับ
กระดูกปวดเนาะอ่อนเนาะ เอ้ย
ดกมากๆนะครับ
เก็บเมื่อวานได้นี่ ได้8 ขีด
เมื่อวานเก็บผลผลิตได้8 ขีดนะครับ นี่ครับ
เมื่อวานเก็บได้8 ขีดแต่มันเก็บไว้กับพ่อโลอยู่
นี่
ได้อะ
อันนี้หลังจากแต่งกิ่งทำสาวแล้วจะได้
คนกัน
ต้นแบบนี้นะครับเยอะมากใช่ครับเขาเรียกว่าทำสาวครับ
โอ้เขาเอิ้นคำสาวสินี่
ตัดแต่งกิ่งทำสาว
คำสาว
ดูครับ
ต้นใหญ่มันได้10 ปี
ปีที่7ยายปีที่7
นี่แหละนะ
ปีที่7นี่นะครับ ต้นแท้พันธุ์แท้ไม่จกตานะครับ
ต้นใหญ่
สนใจต้นพันธุ์ก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ผมนะครับ 086-539-4503 นะครับ 086-539-4503 บวก ID Line นะครับ อยากชมต้นพันธุ์ก็แวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับ เดี๋ยวแบ่งต้นพันธุ์ให้นะครับ หรือถ้าเล่น Facebook อยากเข้ากลุ่มเข้าไปดูศึกษาก็ค้นหา พิมพ์คำว่าผักสาบพันทวายนะครับ แล้วจะเจอกลุ่มก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ติดดอกออกผลเต็มเลยครับ นี่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube เกษตรตัวน้อยด้วยนะครับ นี่ครับ ต้นแท้พันธุ์แท้ไม่จกตานะครับ รับประกันสายพันธุ์ครับ นี่นะครับ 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 อันนี้คือเง่ามันเลยนะครับ ต้นแม่นะครับ ต้นกำเนิดผักสาบทวายนะครับ นี่นะครับ อายุ7 ปีกว่าแล้วนะครับ นี่นะครับ ยังให้ผลผลิตต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ จะติดลูก ติดดอกติดผลทั้งปีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ดูจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ